บุญช่วยนะครับ21กับ22ครับ175กับ176
ไทยกับยูเครนครับวลาดิสลาฟมิกิทัสตอนนี้โอ้โหรัวอาวุธเข้า
บุรีนะครับแต่ว่าเด็กจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
โอ้โหไปรอรับก่อนครับสองพี่น้อง
มิกิทัศน์นี่ใส่ก่อนแม่หมุนหมุนแล้วครับ ครับ
ครับ เริ่มจ่ายคืนเลยครับสองพี่น้อง โอ้โหแต่อาวุธโอ้ยหมัดซ้ายครับ
ครับโอ้โหเฮกันลั่นครับแม่ ปลดล็อกได้เลยครับ นับครับ จารย์ธนพัฒน์เสือแก้วจากนครสวรรค์ครับ
ครับระวัง แม่ซ้ายอ้าวโดนแล้วมีอาการครับมิกิทัส
โอ้โหลากมาต่อยเลยครับลากมาต่อยซ้ายซ้ายอ้าวโดนศอกซ้าย
ยังไม่เข็ด
โอ้โหเอวบางร่างน้อยแต่ว่าตีนซ้ายหมัดซ้ายนี่เหลือรับประทานครับ เป็นมวยที่ไม่มีกล้ามเนื้อเลยครับดูครับอ้าว แม่เสีย
โอ้โหเจอหมัด ซ้ายมาไม่โดนโอ้โหเพียงหมัดกับหลังนี่สองพี่น้องนอนริสอนกับวลาดิสลาฟมิกิทัสจากยูเครนครับ แข่งซ้ายยังมาครับสองพี่น้อง
ลุ้นกันต่อครับ
ครับหมัดของมิกิทัสโอ้แข่งซ้ายลูกนี้ครับเนี่ย
พลาดครับครับ เตะทั้งตัวนะครับดูครับ
มิกิทัสเองก็ไม่กล้าเข้านะครับโอ้ยยังไงครับโอ้โหเจอเข่าครับ
โอ้ ย โอ้ยแพ้สรีระครับ แพ้สังขารครับไม่ได้แพ้อาวุธครับ โอ้โหลูกเด็กเล็กแดงยืมปรบมือให้เลยครับเมาตั้งแต่โดนตบซ้ายนี่ครับ มีอาการครับ โอ้โหโดนแทงทีเดียว กุมท้องเลยครับลาแล้วแก้วตาครับ ปากเข้าไปครับ แม่หันไปดูมุมเลยครับ ไปนอนหน้าบ้านคู่ต่อสู้ด้วยครับ โอ้
โอ้โห
โห
ปักเดียวครับไปเลยครับ
เมาตั้งแต่โดนตบซ้ายนี่ครับ มีอาการครับ โอ้โหโดนแทงทีเดียว กุมท้องเลยครับลาแล้วแก้วตาครับ ปากเข้าไปครับ แม่หันไปดูมุมเลยครับ ไปนอนหน้าบ้านคู่ต่อสู้ด้วยครับ โอ้โห
ปักเดียวครับไปเลยครับ จบลงแค่ยก2ครับพร้อมกับชัยชนะของวลาดิสลาฟมิกิทัสครับแทงเข่าน็อกสองพี่น้องนอนริสอนได้ในยกที่2